โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเพจของแก้มยุ้ยอยู่นะคะ เพจภู่หลานนะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์สูงไทรอยด์ต่ำคุณควรฟังคลิปนี้นะคะ โรคไทรอยด์นะคะ ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่าโรคคอหอยพอกนะคะ ถ้าในแผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกแบบเก๋ๆนะคะว่าโรคไฮเปอร์ไทรอยด์และโรคไฮโปไทรอยด์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะดูที่ระดับฮอร์โมนนะคะ หมอแผนปัจจุบันเขาจะศึกษาที่ระดับฮอร์โมนเป็นหลักนะคะ ดูนะคะการวิเคราะห์ในส่วนการทำงานเฉพาะจุดนะคะ เช่นการดูเรื่องของต่อมใต้สมองนะคะทำงานยังไงนะคะ ต่อมไทรอยด์หรือบริเวณคอเนี่ยทำงานยังไง เขาจะดูวิเคราะห์แบบเป็นส่วนๆหรือว่าเป็นจุดๆ ซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับแพทย์แผนไทยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมมองของแพทย์แผนไทยเองนะคะ ซึ่งยุ้ยจะมาอธิบายให้คุณฟังนะคะ ว่าสองสายนี้นะคะเขาจะรักษาในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมาแยกให้คุณดูว่าความแตกต่างมันตรงไหนนะคะ ถ้าในลักษณะของการวิเคราะห์แบบสายแผนไทยหรือแพทย์แผนไทยเนี่ย เขาจะดูนะคะทั้งองค์รวมทั้งระบบร่างกายเลย คือดูธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในคนที่มีโรคไทรอยด์นะคะ แต่เป็นลักษณะ ไทรอยด์สูงเนี่ย ในมุมมองแพทย์แผนไทยเขาก็จะตีความว่าคนคนนี้นะคะมีธาตุไฟสูงและธาตุลมสูงนะคะ ฟังดีๆอาจจะงงนิดนึงแต่เดี๋ยวยุ้ยจะอธิบายให้คุณฟังนะคะธาตุไฟสูงคือความร้อนในร่างกายเยอะนะคะ ลมสูงก็คือลมร้อนในร่างกายเยอะเหมือนกันนะคะหมายถึงความร้อนในตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ การเผาผลาญการสันดาปอาหารค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ลมนะคะ ลมย่อยอาหารกำเริบนะคะ ลมในที่นี้ถ้าภาษาแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าลมปรินามัคคีนะคะ ลมปริมามัคคีหมายถึงลมย่อยอาหารที่ทำงานเยอะที่ทำงานสูงเกินไป คือการเผาผลาญที่เยอะที่มากผิดปกติทำให้เกิดลมร้อนภายในตัวนะคะเมื่อภายในตัวของเราอะค่ะ มีความร้อนสะสม มีลมร้อนสะสมเยอะเกินไป ส่วนตรงนี้เองอะค่ะที่ทำให้เกิดสภาวะผิดปกติ คือร่างกายของเราเสียสมดุล ภายในตัวมันจะ มีไอร้อนเยอะนะคะ สะสมเยอะเนี่ยก็จะมีอาการที่แสดงออกมานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์สูงนะคะ ให้คุณไปสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเป็นแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เข้าข่ายว่าคุณ มีลักษณะเป็นไทรอยด์สูงนะคะจะมีอาการใจสั่นหิวตลอดเวลานะคะเป็นคนที่ขี้ร้อนนะคะร้อนมากนะคะมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวออกมานะคะหิวบ่อยหิวตลอดเวลานะคะกินเยอะนะคะกินเยอะแต่ไม่อ้วนนะคะตามีลักษณะปูดขึ้นมานะคะโปนขึ้นมานะคะผิวพรรณนะคะสังเกตที่ผิวเนี่ยจะหยาบนะคะแห้งและกร้านนะคะแสดงว่าความร้อนภายในตัวของคุณมันสูงจะฉี่บ่อยและถ่ายบ่อยนะคะต่อมานะคะต่อมาคือกรณีที่สองกรณีที่สองจะตรงข้ามกับกรณีแรกนะคะคือไทรอยด์ต่ำนั่นเองนะคะถ้ามุมมองแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าธาตุไฟหย่อนนะคะเมื่อกี้นะคะไฟสูงคือกำเริบนะคะแต่ตรงนี้ธาตุไฟต่ำนะคะไทรอยด์ต่ำคือธาตุไฟหย่อนนั่นเองนะคะไฟหย่อนลมหย่อนนะคะคือต่ำต่ำผิดปกติต่ำกว่ามาตรฐานนะคะฉะนั้นแล้วอ่ะธาตุดินน้ำลมไฟอ่ะมันควรจะสมดุลนะคะในกรณีคนที่ปกติถ้าธาตุไฟนะคะในตัวเขาต่ำธาตุลมในตัวเขาต่ำหรือหย่อนเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยมันจะทำหน้าที่นะคะชนะธาตุไฟนะคะ ถ้าคนไหนนะคะมีธาตุน้ำนะคะมีไทรอยด์ต่ำเนี่ยธาตุน้ำในตัวเยอะร่างกายเนี่ยจะมีการอุดกั้นหรืออุดตันของของเสียจะมีลักษณะภายในตัวภายในร่างกายของคุณอ่ะจะเป็นลักษณะที่เย็นและชื้นร่างกายของคุณก็จะเสียสมดุลยกตัวอย่างเช่นนะคะคนที่มีลักษณะของอาการไทรอยด์ต่ำหรือธาตุน้ำเยอะนะคะ ธาตุน้ำแบบพวกไขมันพวกน้ำเหลืองต่างๆพวกเสมหะคนไทรอยด์ต่ำนะคะก็จะมีลักษณะหนึ่งอ้วนง่ายนะคะสองระบบย่อยอาหารไม่ดีนะคะไฟย่อยทำงานไม่ดีนะคะเพราะธาตุน้ำในตัวมันเยอะนะคะ การย่อยเนี่ยก็จะทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ มีอาการเหนื่อยง่ายนะคะเพลียง่ายนะคะขี้หนาว มีลักษณะถ่ายถ่ายค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าการย่อยอาหารเขาไม่ดีไงเพราะว่าธาตุน้ำมันเยอะท้องผูกบ่อยนะคะถ่ายยากท้องผูกบ่อยนะคะซึ่งต่างกับเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ถ่ายบ่อยแต่ถ้าถ่ายไทรอยด์ต่ำเนี่ยจะค่อนข้างที่เป็นคนอ้วนถ่ายยากแล้วก็เรื่องของท้องผูกนะคะท้องอืดนะคะจะมีเยอะถ้าไฟย่อยภายในตัวเขามีปัญหานะคะคือการย่อยอาหารมันก็จะไม่ดีพอการย่อยอาหารไม่ดีเนี่ยทำให้กากอาหารนะคะที่ที่มันสะสมนะคะเกิดการแข็งตัวแล้วไฟย่อยตรงเนี้ยมันไม่ค่อยทำงานไงมันจะไม่ค่อยดันออกภายในตัวค่อนข้างจะยากนะคะมันก็เลยทำให้ท้องอืดท้องผูกได้ง่ายนะคะลักษณะผิวพรรณนะคะถ้าคนที่มีไทรอยด์ต่ำเนี่ยผิวจะนวลแล้วก็ผิวจะออกแบบ เหลวๆนะคะเละๆนิดหนึ่งนะคะแบบนี้คือธาตุน้ำมีพวกน้ำมันไขมันอะไรภายในตัวเยอะนะคะเงาเงาเหลวๆนะคะเหมือนกับคนมีน้ำน้ำเยอะอะแล้วก็เอ่อมันจะมีลักษณะคล้ายๆน้ำเหลืองหรือว่าผื่นขึ้นนะคะตามตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะนะคะ ถ้าภาษาแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าคนที่มีมันเหลวกับมันข้นเยอะนะคะไขมันของเสียเนี่ยสะสมในตัวค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วก็การย่อยอาหารมันจะต่ำนะคะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการรักษานะคะ การรักษาในที่นี้มีสองแผนด้วยกันที่จะอธิบายคือแผนปัจจุบันและแผนยาสมุนไพรนะคะให้คุณฟังนะคะแล้วเลือกใช้ตามความเหมาะสมตามวิถีชีวิตตามจริตของคุณนะคะยุ้ยมาอธิบายให้คุณเสนอแนะให้คุณเฉยๆการรักษานั้นแล้วแต่คุณนะคะหนึ่งในกรณีแผนปัจจุบันนะคะในกรณีแผนปัจจุบันยุ้ยจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อด้วยกันในการรักษาคนที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์นะคะข้อที่หนึ่งคือส่วนมากนะคะคนจะเลือกใช้แผนปัจจุบันกันเยอะเพราะว่ามันเป็นการใช้ยานะคะเคมีที่กินปุ๊บหายปั๊บนะคะแล้วก็เห็นผลค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ชัดเจนนะคะข้อที่หนึ่งคือเขาจะกินหมอจะจ่ายยาให้พวกแบบยาต้านไทรอยด์นะคะคือกดไทรอยด์ไว้นะคะกดต่อมไทรอยด์ไว้นะคะไม่ให้มันสร้างเยอะเกินไปแล้วร่างกายเราอ่ะมันจะค่อยๆปรับได้เองนะคะถ้ากินยาแล้วมันหายก็เขาจะหมอเขาจะบอกว่าให้หยุดยาแล้วก็ร่างกายมันปรับตัวได้แล้วแบบนี้นะคะกรณีที่สองข้อที่สองในการรักษาแผนปัจจุบันอีก step หนึ่งนะคะคือการอันนี้จะแรงกว่าแบบที่หนึ่งที่มันเป็นเรื้อรังหรือว่าสะสมเนี่ยข้อที่สองคือการกลืนแร่นะคะการกลืนแร่ไอโอดีนนะคะการกลืนแร่ไอโอดีนคืออะไรแร่ตัวนี้นะคะมีหน้าที่มีคุณสมบัตินะคะในการทำลายก้อนหรือต่อมไทรอยด์ให้มันเล็กลงนะคะไม่ให้ก้อนไทรอยด์เนี่ยมันทำงานเยอะเกินไปเพื่อผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาแล้วทำให้ร่างกายคุณมีความร้อนสูงเกินเพื่อป้องกันการสร้างฮอร์โมนที่เยอะเกินนั่นเองนะคะก็ถ้าหายก็ใช้ระยะเวลาสักสักระยะหนึ่งนะคะแต่ส่วนมากที่ยุ้ยเห็นจากเคสคนไข้หรือว่าลูกค้าที่เขามากินภู่หลานเขาก็ ค่อนข้างที่จะรักษานานนะบางคนเอ่อเป็นไทรอยด์เนี่ยกินแบบยาตลอดชีวิตเลยก็มีหรือบางคนกินแบบปีสองปีสามปีอยากจะหยุดยาแล้วอย่างเงี้ยถึงเข้ามาปรึกษาเนี่ยทั้งกินยาทั้งกลืนแร่อย่างนี้นะคะ ข้อที่สามนะคะต่อมาคือการรักษาแผนปัจจุบันอีกขั้นหนึ่งที่รุนแรงกว่าการใช้ยาหรือว่ากลืนแร่นะคะข้อที่สามขั้นนี้คือคนที่เป็นหนักมากคือการผ่าตัดนั่นเองนะคะคนที่เป็นมาเยอะนะคะสะสมมา สองถึงสาม ปีกินยาไทรอยด์ตลอดแล้วไม่เคยหายนะคะ แล้วจะมีก้อนที่คอเกิดขึ้นนะคะก้อนใหญ่เหมือนคอพอกเลยเนี่ย นะคะแสดงว่าต่อมมันทำงานหนักแล้วนะคะบางทีอ่ะการผ่าตัดนะคะคือคนใช้ในเคสที่รุนแรงมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีก้อนใช่ไหมก้อนที่คอแล้วมันก้อนมันขยายมันใหญ่นะคะพอก้อนมันขยายมันใหญ่ปุ๊บอ่ะมันก็จะไปบีบรัดนะคะไปบีบคอของคุณอ่ะบีบบีบหลอดอาหารของคุณให้มันแคบแล้วมันตีบลงนะคะพอมันแคบมันตีบลงคุณก็จะกลืนอาหารไม่ได้คุณก็จะเจ็บคออย่างเงี้ยนะคะคุณต้องใช้การผ่าตัดไอ้ก้อนเนี่ยมันออกเพื่อให้หลอดอาหารคุณคุณแบบโป่งนะคะให้มันฟูเอ่อให้มันสามารถ ไหลเวียนของอาหารได้อย่างนี้นะคะนี่คือการผ่าตัดในกรณีก้อนที่มันปูดใหญ่ขึ้นมาเกินผิดปกติเขาจะใช้วิธีนี้นะคะ ส่วนมากคนที่เป็นถึงขั้นเนี้ยคือใช้ชีวิตลำบากแล้วกลืนอาหารไม่ค่อยได้นะคะหายใจไม่ค่อยออกแล้วหายใจยากนะคะหายใจลำบากนะคะกินอาหารไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยแล้วก็จะผอมนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วคุณเป็นหนักแล้วคุณเลือกที่จะผ่าตัด ก้อนตัวนี้ออกนะ ยุ้ยบอกก่อนนะคะ ว่าคุณต้องทำใจนะคะถ้าคุณไปผ่าไอ้ก้อนไทรอยด์ที่มันสร้างฮอร์โมนตัวเนี้ยถ้าคุณผ่าแล้วนะคะคุณต้องทำใจโอกาสที่คุณจะเสียงแหบตลอดชีวิตมีนะคะจะเกิดขึ้นนะคะพอไปตัดออกแล้วอ่ะมันไม่สามารถมีไอ้ส่วนตรงเนี้ยในการผลิตตามธรรมชาติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตหลังจากการที่คุณผ่าตัดไอ้ก้อนที่เป็นตัวสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ของคุณออกอ่ะ คุณต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะกินยาตลอดชีวิตเพื่อเสริมฮอร์โมนไทรอยด์ตัวนี้ขึ้นไปเพื่อคุมฮอร์โมนภายในตัวของคุณนะคะอันนี้ก็คือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะยุ้ยเอามาบอกให้คุณฟังเฉยๆนะคะว่า ควรผ่าหรือไม่ควรผ่าอันนี้แล้วแต่คุณจะพิจารณาเองนะคะเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันเหมือนกับการไปตัดในส่วนที่เป็นฟังก์ชันของการใช้งานภายในอวัยวะส่วนตัวของคุณนะให้มันไปตัดออกพอมันไปตัดออกคุณก็ใส่ยาใช้ยาในการกินกินกินเสริมเข้าไปแทนอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการผ่าตัดต่อมตัวนี้นะคะชีวิตของคุณนะคะร่างกายของคุณมันก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะโอเค ต่อมาค่ะต่อมาต่อมาการรักษาในมุมมองของหมอแผนไทยหมอแพทย์แผนไทยโดยการใช้ยาสมุนไพรนะคะ ในเคสกรณีไทรอยด์เนี่ยยุ้ยบอกว่ามันเกิดจากการเสียสมดุลของธาตุทั้งสี่ธาตุดินน้ำลมไฟมีความผิดปกติก็คือธาตุไฟมันมันเยอะเกินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาในมุมมองของแพทย์แผนไทยคือการปรับสมดุลภายในตัวสมดุลร้อนเย็นให้มันอยู่ในสภาวะปกติหรือเป็นกลางให้มันกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะถ้าธาตุไฟเยอะต้องเอาธาตุไฟออกแล้วทำให้มันเย็นขึ้นนะคะหรือถ้ามันเย็นเกินแบบธาตุน้ำเยอะหรือไฟต่ำเนี่ยต้องทำให้มันน้ำธาตุน้ำหายไปแล้วเสริมธาตุไฟเข้ามาเนี่ยเขาเขาถึงเรียกว่าคือการปรับระบบร่างกายปรับสมดุลแบบองค์รวมแบบทั้งตัวหัวจรดเท้านะคะนี่คือการรักษาแบบยาสมุนไพรนะคะ ถ้าในหมอแผนไทยรักษานะคะหมอแผนไทยรักษาจะซักประวัติก่อนว่า คุณใช้ชีวิตผิดปกติมาหรือว่าทำอะไรมาในอดีตหรือเปล่านะคะ ต้องไปหาสาเหตุต้องไปหาต้นตอของการเกิดโรคตัวนี้ก่อนนะคะ ยุ้ยสรุปมาให้คุณดังนี้นะคะคนที่มีเรื่องของปัญหาเรื่องไทรอยด์เนี่ยสาเหตุของการเกิดโรคมีหลายชนิดนะคะนะคะหนึ่งอาจจะมาจากกรรมพันธุ์นะคะสองอาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตส่วนตัวที่หนักเกินไปนะคะทำงานหนักเกินไปทำงานเยอะเกินไปนอนน้อยเกินไปนะคะทำให้ความร้อนภายในตัวมันเกิดการสะสมสูงนะคะแล้วแบบเป็นแบบนี้เรื้อรังมาเรื่อยๆนอนน้อยพักผ่อนน้อยเนี่ยไทรอยด์เป็นพิษเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะคุณก็ต้องไปแก้ตรงนี้นะคะข้อที่สามนะคะอาจจะไทรอยด์เนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันโดยการทานอาหารนะคะอย่างเช่นกรณีไทรอยด์ที่เป็นพิษแบบสูงเนี่ยหมายถึงว่าความร้อนภายในตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะธาตุไฟมันเยอะนะคะอย่างเช่นคนชอบกินพริกเยอะๆของทอดของมันเยอะๆที่เพิ่มความร้อนในตัวพวกแป้งน้ำตาลสูงของหวานต่างๆเนี่ย ความร้อนความหวานเนี่ยมันเพิ่มนะคะเพิ่มความร้อนภายในตัวอยู่แล้วนะคะพวกเบเกอรี่พวกอาหารเสริมต่างๆพวกยาต่างๆเนี่ยมันเพิ่มความร้อนภายในในร่างกายอยู่แล้วนะคะบางทีอาจจะกินพวกเครื่องปรุงจัดเกินไปหรือว่าเอ่อฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์อะไรอะของที่มันมัน มันใช้การแปรรูปเยอะๆพวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆอะไรพวกนี้คุณอาจจะกินเยอะเกินไปโดยที่คุณดื่มน้ำน้อยนะคะการย่อยคุณไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วการทานนะคะการทานทานในชีวิตประจำวันมีผลเช่นกันนะคะที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์นะคะข้อที่สี่นะคะดูที่การขับถ่ายนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ถ้าถ่ายยากถ่ายไม่ดีเนี่ยนะคะ ลมพิษนะคะสะสมสูงลมในแก๊สในกระเพาะในลำไส้เนี่ยมันจะร้อนพอมันร้อนมันจะตีขึ้นมานะคะมันก็จะดันในต่อมของส่วนไทรอยด์ทำให้ตัวคุณร้อนนะคะต่อมไทรอยด์มันก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันคือระบบภายในตัวมันไม่อย่างถ้ามุมมองของแพทย์แผนไทยคือมันกระทบกันทั้งตัวอยู่แล้วถ้าระบบย่อยอาหารมีปัญหานะคะเรื่องระบบลำไส้การถ่ายมีปัญหาไทรอยด์กระทบเช่นกันนะคะไอร้อนมันตีขึ้นมาพอไอร้อนตีขึ้นมาต่อมไทรอยด์ก็ทำงานเยอะทำงานผิดปกติได้เช่นกันนะคะสาเหตุข้อที่ห้าคุณดูคุณสังเกตดูคุณดื่มน้ำน้อยไหมการดื่มน้ำน้อยก็มีผลเช่นกันนะคะที่ทำให้เลือดคุณหนืดนะคะเลือดคุณหนืดเลือดไหลเวียนไม่ดีเกิดการคั่งค้างสะสมของพิษต่างๆพวกหินปูนตะกอนยูริกต่างๆเลือดเหนียวเลือดเดินไม่ดีคุณก็จะมีอาการแบบไทรอยด์เป็นพิษเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ มันพ่วงกันทั้งตัวนะคะถ้าแพทย์แผนไทยวิเคราะห์คือไม่ได้เฉพาะจุดจุดไทรอยด์รักษาเฉพาะไทรอยด์ไม่ใช่แบบนั้นคือแก้แก้ทั้งปัญหานะคะทั้งระบบทั้งตัวเลยเวลายุ้ยใช้กับลูกค้าคือการถ่ายพิษทั้งตัวหัวจรดเท้าอยู่แล้วนะคะ ในกรณีคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะไม่ว่าจะเป็น hypo หรือว่า hyper นะคะหรือธาตุไฟสูงธาตุไฟต่ำเนี่ย ถ้าถามว่าทานภู่หลานสามารถช่วยได้ทั้งไทรอยด์สูงไทรอยด์ต่ำได้ไหม ช่วยได้นะคะได้ทั้งสองเคสได้สองกรณีเลยนะคะแล้วก็สามารถทานได้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันด้วยนะคะแต่ขอให้ทานคนละเวลาสมมุติกินยาแผนปัจจุบันตอนเช้าคุณเอาชามาทานตอนกลางวันหรือตอนเย็นหรือก่อนนอนแบบนี้นะคะสามารถทานร่วมกันได้แต่ขอให้เว้นช่วงห่างนิดนึงเพราะว่าการทำงานของยามันจะได้มีประสิทธิภาพหรือว่าชาเนี่ยมันจะเห็นผลได้ดีนะคะขอให้เว้นช่วงห่างกันสักสองชั่วโมงก็ได้นะคะหรือทานคนละมื้อนะคะ ในส่วนของภู่หลานเนี่ย ยุ้ยทำสูตรตัวนี้มาคือ มันไม่ได้เป็นตัวรักษาโรคใดหรือเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งในตัวนะคะการรักษาโรคนะคะคือต้องทำยังไงก็ได้นะคะระบบเลือดลมของของตัวมนุษย์เนี่ยมันสามารถพ่วงกันได้อยู่แล้วทั้งตัวหัวจุดเท้าอยู่แล้วส่วนหนึ่งส่วนใดติดขัดมีปัญหามันกระทบทุกส่วนนะคะยุ้ยถึงทำสูตรนี้ออกมานะคะคือสูตรเออ <laughs> คือสูตรทะลวงพิษคือถ่ายของเสียถ่ายพิษทั้งระบบตัวหัวจุดเท้านะคะฉะนั้นการทานภู่หลานเข้าไปถ้าคุณมีปัญหาจุดไหนจุดนั้นจะแสดงออกออกมาให้คุณเห็นได้ชัดว่าตรงนี้มีปัญหาพอทานภู่หลานเข้าไปคุณปวดหัวแสดงว่าภายในเส้นเลือดภายในหัวเนี่ยมีปัญหาและเรื่องของการไหลเวียนไม่ดีนะคะหรือมีการเส้นเลือดคุณตีบอุดกั้นอยู่หรือเปล่าบางคนกินเข้าไป ปวดท้องตัวปวดจนเป็นท้องน้อยอย่างเงี้ยแสดงว่ามีปัญหาเรื่องของมดลูกนะคะบางคนกินเข้าไปปวดตรงเอวปวดตรงหลังมีปัญหาเรื่องของไตหรือเรื่องกระดูกอย่างเงี้ยปวดหลังขึ้นมานะคะส่วนไหนที่มีพิษฝังอยู่นะคะหินปูนฝังอยู่ยูริกฝังอยู่ก้อนเนื้อต่างๆที่มันทับเส้นของคุณอ่ะเส้นเลือดของคุณเส้นเอ็นของคุณอ่ะมันจะไปทะลวงอ่ะการดื่มน้ำนะคะน้ำมันไปทั้งตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทานชาภู่หลานเข้าไปมันไปทะลวงทุกเส้นเลือดของคุณรุดทุกรูอนูเซลล์ของคุณอยู่แล้วนะคะภู่หลานคือสูตรนะคะทำออกมาเพื่อเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะการดูแลต้นตอการรักษาต้นตอของการเกิดโรคคือสูตรของภู่หลานตรงนี้นะคะสโลแกนของภู่หลานก็คือถ่ายพิษนะคะถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าไม่ว่าจะมีปัญหาจุดไหนส่วนไหนได้หมดครบทุกอาการโดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงโรคใดโรคหนึ่งถ้า ภายในตัวคุณดีเลือดคุณดีเลือดสะอาดนะคะทุกส่วนของร่างกายมันจะถูกฟื้นฟูเองตามธรรมชาตินะคะถ้าภายในคุณดีสมดุลคุณดีฮอร์โมนคุณดีผิวพรรณคุณก็จะดีออกมาเองนะคะร้อนเกินเย็นเกินนะคะมันก็จะดึงกลับให้มาอยู่ในสมดุลนะคะสูตรภู่หลานเป็นสูตรเดียวที่ สามารถทานได้ทุกคนนะคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องธาตุร้อนนะคะมันจะปรับให้มันเย็นแล้วอยู่ในสมดุลถ้าธาตุเย็นมันจะปรับให้ร่างกายคุณอุ่นแล้วอยู่ในสมดุลซึ่งการใช้ภู่หลานจะแตกต่างกันที่น้ำต้มสุกหรือเขาเรียกว่าน้ำกระสายยาตรงนี้นะคะถ้าคุณต้องการให้มันเข้มหรือว่าทำให้สูตรตัวนี้เป็นธาตุร้อนคือคุณใส่น้ำน้อยแล้วมันจะเข้มนะคะแล้วจะทำให้ตัวคุณมันร้อนนะคะร้อนขึ้นอุ่นขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ากินแล้วมีอาการร้อนเกิดขึ้นมาเหงื่อออกเยอะขึ้นมาแสดงว่าคุณกินร้อนแค่ทำมันเข้มเกินไป ธาตุมันกลายเป็นธาตุร้อนถ้าไม่ไหวให้เติมน้ำเข้าไปเพื่อให้มันเจือจางนะคะมันก็จะกลายเป็นสู่สมดุลแล้วก็ร่างกายคุณจะเย็นขึ้นนะคะ หรือบางคนเลือดไหลเวียนไม่ดีหน้ามืดบ่อยนะคะธาตุภายในตัวเย็นเกินไปอาหารระบบย่อยไม่ดีเขาก็จะชงเข้มนะคะเพื่อให้มันเข้มขึ้นเพื่อปรับให้ธาตุมันร้อนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือคือเสน่ห์ของของการใช้ยาสมุนไพรนะคะมันมีการจุดพลิกแพลงเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งคนอาจจะงงว่าทำไมยาตัวเนี้ยสูตรตัวเนี้ยตัวเดียวมันถึงได้ทุกโรคแล้วก็ มันไม่สามารถทานโดสเดียวกันได้ทุกคนอย่างบางคนกินหนึ่งแก้วไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยแต่บางคนกินแค่ครึ่งแก้วทำไมมีอาการข้างเคียงอาการข้างเคียงที่ออกมาเนี่ย คนที่เป็นหนักเนี่ยจะแสดงออกมาหนักนะคะถ้าคนไม่ได้เป็นอะไรเลยจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แสดงว่าเส้นเลือดคุณโล่งคุณโป่งบางคนนี่กินแคปซูลภู่หลานแค่เม็ดเดียวตึงหัวมึนหัวอะไรเงี้ยแสดงว่าภายในตัวคุณมีพิษเยอะนะคะพิษของไอตะกอนหินปูนต่างๆสะสมเยอะเพราะฉะนั้นการกินแล้วถ้าคุณมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น ทำยังไงกินน้ำเยอะๆนะคะกินน้ำทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สองถึงสาม อึกกินทั้งวันเพื่อให้มันถ่ายออกทางฉี่แบบนี้นะคะนี่คือวิธีแก้แล้วคุณอย่าเพิ่งไปกินอัดเข้ามาอย่าเพิ่งกินชาอย่าเพิ่งกินแคปเอาให้อาการมันหายก่อนแล้วคุณไปแก้ที่วิธีการต้มหรือว่าการชงใหม่ให้มันอ่อนลงให้เจือจางกว่าเดิมแล้วเว้นช่วงระยะเวลาให้มันห่างขึ้นนะคะไม่ต้องกินเช้าเย็นนะคะถ้ามันแรงไปก็กินวันนี้พรุ่งนี้กินเม็ดอีกวันหนึ่งกินชาสลับแบบนี้นะคะกินให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะการทานภู่หลานไม่เหมือนยาตัวอื่นบางคนมันกินได้ไงทุกวันกินได้เช้าเย็นไม่เป็นไรแต่บางคนกินไม่ได้คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณพร้อมณจุดไหนคุณกินได้ปริมาณเท่าไหร่ยุ้ยไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องกินสองแก้วนะต่อวันบางคนเขากินได้คุณกินไม่ได้คุณก็ต้องรู้จักนะคะคุณอย่าฝืนทานในปริมาณที่เยอะแทนที่มันจะดีมันกลับไม่ดีนะคือการทานภู่หลานเนี่ย ให้ได้ผลดีคือการกินที่เหมาะกับตัวเอง กินที่เหมาะสมเท่าที่มีเท่าที่ได้นะคะยุ้ยย้ำตรงนี้นะคะคุณฟังดีๆไม่จำเป็นต้องกินทุกวันบางคนอาจจะกินเว้นวันบางคนสองวันทีกินแบบพอดีพอดีสบายสบายชิลๆนะคะถ้ามีอาการข้างเคียงเนี่ยแสดงว่าคุณรู้ว่าตรงเนี้ยมันหนักสำหรับคุณนะคุณชงเข้มเกินไปคุณเอาน้ำเติมแค่นี้นะคะปรับง่ายๆคุณต้องรู้จักวิธีการปรับนิดนึงนะคะเพื่อให้การทานยามันเห็นผลชัดเจน โอเคสำหรับคนที่อยากจะศึกษาภู่หลานเพิ่มเติมว่าภู่หลานทำงานยังไงนะคะมีเคสรีวิวยังไงเนี่ยขอให้ไปศึกษาที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะเฟซส่วนตัวของยุ้ยจะโพสต์เกี่ยวกับรีวิวของคนที่ทานจริงใช้จริงบอกต่อนะคะที่อนุญาตให้ขึ้นบนเพจให้ขึ้นบนเฟซได้นะคะส่วนคลิปต่างๆนะคะถ้าคุณอยากไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะก่อนสั่งยุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะห้ามซื้อก่อนที่จะฟังคลิปครบทุกคลิปคุณไม่ต้องรีบซื้อนะยุ้ยบอกเลยยุ้ยอยากได้ลูกค้าที่เข้าใจสินค้าจริงๆอยากได้ลูกค้าที่คุณภาพนะคะไม่ อยากได้ลูกค้าที่สับสนมึนงงเอ่อเอ่อแยกแยะไม่ออกระหว่างสินค้าภู่หลานกับสินค้าอย่างอื่นเนี่ยยุ้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่บางทีแบบว่าไปกินยี่ห้ออื่นมาแล้วมาบอกว่าเป็นของเราเงี้ยมันไม่ได้นะคะคุณต้องแยกแยะสินค้าในท้องตลาดให้ออกนะคะยุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะว่าคุณต้องไปฟังคลิปทุกคลิปศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าภู่หลานสูตรตัวนี้ทำงานยังไงส่วนผสมมียังไงออกฤทธิ์ยังไงถ่ายพิษยังไงแก้ยังไงผลข้างเคียงยังไงไปฟัง YouTube หมอยุ้ยภู่หลานรีวิวกันทาน ฟังจบนะคะค่อยมาซื้ออย่างน้อยขอให้ฟังสักสิบคลิปนะคะสักสองอาทิตย์อย่าเพิ่งซื้อนะคะห้ามซื้อถ้ามาฟังวันสองวันแล้วตัดสินใจซื้ออย่าเพิ่งนะคะฟังนานๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์บางคนนี่เป็นปีก็มีนะคะมาบอกอยู่ว่าฟังจนแบบเอามั่นใจแล้วดูรีวิวจนมั่นใจแล้วถึงมาซื้ออย่างเงี้ยไม่ต้องรีบยุ้ยขายตลอดไม่เจ๊งนะคะอยู่อีกนานเพราะฉะนั้นยุ้ยต้องการคนที่ศึกษาแล้วกินแล้วให้ผลจริงๆแล้วตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเราจะไม่มีการแบบว่าบิ้วขายคุณนะแต่คุณต้องเอ่ออยากกินคุณคุณเข้ามาถามเองเราเรามีแอดมินในการรับออเดอร์เรามีแอดมินในการดูแลคุณตลอดอยู่แล้วเวลามีปัญหาอะไร ถามได้ตลอดกินมีปัญหากินไม่ถูกต้องอะไรถามได้ตลอดเพื่อเราต้องการให้คุณเห็นผลจริงๆนะคะดังแล้วภู่หลานของยุ้ยนะคะย้ำทุกครั้งว่าภู่หลานเนี่ยของยุ้ยกล่องตามนี้สีขาวเขียวแบบนี้เท่านั้นนะคะย้ำว่าเท่านั้นราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะราคาเดียวแบบนี้เท่านั้นไม่มีราคาอื่นไม่มีเซ็ตทดลองไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมหนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมสองแถมหนึ่งแถมไม่มีราคาหลักร้อยใดทั้งสิ้นไม่มีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีสองร้อย สามร้อยไม่มีนะคะขอบอกตรงนี้ว่าไม่มีเลยถ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้นะคะไม่ใช่ของหมอยุ้ยภู่หลานนะคะหมอยุ้ยภู่หลานคือกล่องแบบนี้แคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แพ็คคู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเซตแบบนี้เท่านั้นนะคะย้ำนะคะและภู่หลานไม่ใช่เจียวกู้หลานด้วยนะคะภู่หลานคือแบรนด์สินค้าของยุ้ยตำรับสมุนไพรของยุ้ยตั้งเองนะคะภู่หลานคือภู่หลานไม่ใช่เจียวกู้หลานนะคะและไม่ได้ชื่อมู่หลานนะคะของยุ้ยชื่อภู่หลานพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสะอานอหนูผู้ หลานสะกดแบบนี้เท่านั้นนะคะก็แยกแยะสินค้าในท้องตลาดให้ออกนะคะอย่าสับสนอย่ากินผิดยุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะถ้าคนมาถามยุ้ยว่าตรงนี้ใช่ที่เดียวไหมถ้าไม่ใช่แพ็กกิ้งแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่นะคะคุณก็เลือกทานตามความเหมาะสมของของคุณเองนะคะก็ตามนี้เท่านั้นนะคะทุกคนรู้นะคะแฟนคลับรู้สาวกภู่หลานทุกคนรู้เช่นกันนะคะแยกแยะสินค้าตามท้องตลาดให้ออกแล้วอย่าหาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นของยุ้ยนะไม่มีนะคะอย่างคนไหนเจอแอบอ้างอะไรก็บอกมาด้วยนะคะบางทีเขาไม่ค่อยรู้กฎหมายเท่าไหร่นะคะบางทีเอาไปใช้ชื่อ ขายเจียวภู่หลานแต่เอาภู่หลานไปใส่อย่างเงี้ยมันก็มั่วนิดนึงนะคะก็แบบก็เวลาขายของก็ศึกษากฎหมายดีๆนิดนึงนะคะมืออาชีพนิดนึงอย่าไปมั่วนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้นะคะเพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายได้ถ้าใช้ชื่อคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะภู่หลานคือยึดจดแบรนด์สินค้าจดลิขสิทธิ์สินค้าอยู่แล้วถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามภู่หลานขอบคุณมากค่ะ